เบอะๆเลยครับแจ่มๆเลย
สวัสดีครับ พบกับ Kru.MettFishing เบาะอือลือเช่นเคยนะครับ วันนี้ โอ้เป็นอีกคลิปนะครับ กว่าจะได้ลงนะฮะนานมากเลยนะครับ หายไป 3-4 เดือน ซึ่งวันนี้ผมพาไปที่ห้วยตองแคมปิ้งนะฮะอยู่ที่สะเมิงนะครับ กับแฟน2คนนะครับ คือถ้าแฟนไม่มาก็ไม่ได้มาครับ ก็เลยต้องพาแฟนมาด้วย ไปดูในคลิปกันครับว่าบรรยากาศแล้วก็ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ในวันนี้ไปรับชมกันครับ
มันไม่ถึง
สวิงมันไม่ได้สไลด์ค่ะ
ระวังน่ะ อ่าน ที่รัก ที่รักต้องดึงอีกรอบนึงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จีนป่ะ
ตอน6 โมงเช้า โคตรตัวใหญ่เลยว่ะตรงเนี้ย
สายพันธุ์จ้าละวันหรอ อ๋อปลาจีนเหรอ นึกว่าปลาสวาย มันดึง
แต้มสวยๆเช้าๆครับ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
อืม
โอเคครับผม สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่ในคลิปนะครับ ที่กล้องผมกล้องแฟนผมที่ถ่ายไว้เมื่อเช้านะ ก็ได้ ปลานิลนะครับ1ตัว แล้วก็ปลาจีนอีก1ตัวนะครับ ได้2ตัวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ ตรงห้วยตองนี่ครับ ดูสภาพไม้นะครับ นี่ครับ ตอนเช้าๆผมก็ลงเป็น ตรงหน้าดินอ่ะ4คันนะครับ แล้วก็ อีก2คันคันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ตกกุ้งเมื่อคืน อีก2คันน่ะก็ เอาไว้ตีลอยนะครับ ตกปลาจีนนะฮะ ไม่รู้ว่าตีไม่ถึงจุดหรือเปล่านะ มันไม่กิน มันมากินตอนเช้า ผมก็นอนไปละ นอนก็ กินตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ ส่วนชุดคันนะครับ ชุดคันก็เพิ่งซื้อมา <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ทั้ง3คัน เป็นชุดของอาชิโน่ทั้งหมดเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 6คันผมใช้อาชิโน่หมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอาชิโน่ ผมจำไม่ได้ว่ายี่อาชิโน่อะไร จำชื่อมันไม่ได้นะครับ ถูกๆครับ200กว่าบาท แล้วคันนี้ก็200ชุดหนึ่งก็ไม่ถึง500นะครับ ส่วนกระดิ่งผมก็ทำแบบง่ายๆเห็นไหมครับ ก็ซื้อกระดิ่งมา แล้วก็เอาตัวนี้มา เอาไว้ดู อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อาการของปลานิลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คันก็8ฟุตนะครับ8ฟุต2ก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้าครับ ส่วนเหยื่อนะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้ก็ ผมใช้ลุงจงหัวตาลนะครับ ตรงนี้ห้วยตองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าตกปลานิลนะเขาจะใช้ ลุงจงกัน แต่ถ้าตกตะเพียนนะตะเพียนรอบที่แล้วผมมาเนี่ย ได้พวกปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆนะก็ผมจะใช้ของปลายิ้มนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมหรอกแต่ผมใช้จริงก็มันก็ใช้ดีจริงครับมันครอบคลุมหลายๆชนิดเนาะ ก็ใช้ทั้งของลุงจงปลายิ้มก็ใช้หมดนะครับ กินข้าวกันก่อนนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะ ขวดเดียวยังกินไม่หมดเลยเมื่อคืน กินข้าวเช้ากันก่อนนะครับตอนนี้8 โมงแล้วท่านผู้ชม8 โมงได้ปลา3ตัว <laughs> เราไม่เน้นได้ปลาครับวันนี้ เน้นเมาบรรยากาศมาพักผ่อนก็โอเค อันนี้
ไม่รู้อ่ะ
วิดีโอได้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เหรอ
เออน่าจะอันนี้แหละ อันนี้แหละอ๋อใช่ใช่ ดึงนี้อยู่นี่ เอ๊ะ หลุดไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่า
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เนี่ย
อ๋อนี่ตะเพียน เดี๋ยว
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะไอตูด
เพียน
อุปกรณ์ไกลมือเหลือเกิน เออ
ตะเพียนเมนหนึ่งตัว
เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายเนาะตัวใหญ่สองตัวน่ะ
ใช่ถ่ายวิดีโออันนั้นไว้อยู่ นี่ตะเพียน ตะเพียนไซส์เกย์เขาเนี่ย
นะ
ไซส์ทอดกรอบ นี่ ไซส์ทอดกรอบไซส์ทอดกรอบ ปลาเกลือครับแปลงไฟยังไม่เสร็จเลย อ๋อ ไม่หายเลย หลุดครับผม หลุด โอ้ ไม่ไหว ก็ตั้งแต่ได้ตะเพียนไปก็ยาวเลยครับ ทีนี้ก็เงียบ ก็มันก็รอครับ ถ้าไม่ได้ก็ประมาณสัก 10 โมงครึ่ง 11 โมงผมก็น่าจะกลับละ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาแฟนไปเที่ยวอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปตกปลาสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยถนัด <laughs> ก็ถือว่าได้ผลงานอยู่นะครับ ได้ปลานิลก็ไซส์โบโบนะครับ ปลาจีนตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวก็ตะเพียนนะครับ 3 ตัว ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนาะ สรุปผลงานนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ปลานิลตัวหนึ่ง ปลาจีนตัวหนึ่ง ตะเพียนอีกตัวนะฮะ แค่นี้
ได้ปลาตะเพียนด้วยเหรอ
ตะเพียนตัวหนึ่ง
เป็น 4 ตัวเหรอวันนี้
4 ตัวแล้วก็มีปลาเล็กอีกตัวหนึ่งก็4 ตัว กลับมาแล้วหน้าตาของคนได้ปลาเว้ย
หน้าตาของคนแฮปปี้
ได้ปลาเว้ยไม่แห้วเว้ย